ไอ้ฟี่ ออกข้างๆหน่อย
เอาเข้า
เข้าเลย
อย่าแย่งกัน
บอกกันสิ
โอ้ย โอ้ยไป
เอาเลย บุ้ม
โอ้ไป
โอ้
ยังไม่รู้สึกเลยเมื่อกี้ มันจะลูบหัว
เก้ากับ โกเหรอ
เอานึกว่านึกว่าสิบ
โยน
เจ๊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 
อะไรวะ
เฮ้ยห่างๆกันหน่อย ไอ้จีข้างหน้า โอ้โอ้ โอ้จี
ต้องพอๆกับพอแต่ แต่นี่มันเก้า
โอ้เบอร์เก้าตัวใหญ่เว้ย
เอาเร็วอ้อมเร็วสองให้จี
โอ้มส่งให้เก๋
พี่แล้ว
ตามดิ
ตามจีตามไปสิ
มันเหมือนจะออกไม่ออกแล้วมันกว้างนะ
เอาไปล็อกกินเร็ว
เย้ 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 เย้
กินเร็ว เร็ว
สอง
สอง
สองอย่าช้า
สองเออเร็วเข้า คิมเร็วคิมเข้า ตาม
เอาเลยคิม ใช่ใช่อย่าให้มาตรงนี้
เพราะไม่อย่างนั้นเราไปอยู่ฝั่งโน้นตำแหน่งเรามันแดดไง
กี่เป็นไรอ่ะเจ็บเหรอ
มาบังมาบัง จับ ระวังระวัง มาวินลุก
เอาไปเลย
เอาไกลๆเลยลูก
ไปคอยกี่ไปคอยสิ
เออเร็วข้างหลังระวัง
เปิดไปเออเฮ้ย
ตาม
ปั๊บ ออกมานี่เลย
โอ้ยปีกขวา
ไอ้ข้างหน้าไอ้อุ้มอ่ะไอ้อุ้มอ่ะเตะเลย
สอง
เอาเร็ว
อ้อยเร็วอ้อย
ล็อกหลบหน่อย เออ
บูมไปเลยบูมเร็วเร็วไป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 
โอ้ย โอ้ยเต็มเต็ม
ไอ้ปั๊บเตะ
ไอ้พวกนี้เล่นมันนี่เล่น
เล็งประตูดีๆเล็งประตูดี
ปั๊บปั๊บเห็นไอ้จีไหมเตะเลย
ไอ้จีไอ้จีอะเตะ
ถอยหลังหน่อยเบอร์เก้า เตรียมเตรียม
บูม
เตรียมตัวอุ้มอุ้มมอง
บูม ทางประตูนู่นน่ะ
กลางประตู
กลางประตูเลย
เห็นช่องไอ้อุ้มไหม
คอยซ้ำ
กี่เตรียม เข้าเร็ว
เข้าเร็ว
เข้าไปเลย เออตาม ไปพี่ไป เออเลย โอ้ย
ปั๊บไปเลย
เออเยี่ยมเยี่ยมเร็ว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 
โอ้
โอ้โหไม่ไหลวะ
สอง
ไม่ไหลจังหวะแรก
เออมันจะจัดทำไมล่ะ บูม
บูมใส่เลยดิบูม ปั๊บพอแล้วปั๊บ
ไอ้บูม ทำไมไม่ยิงอ่ะบูมจับทำไม
ปั๊บ พอแล้วพอแล้ว
บูม ยิงเลยดิมันไหลมา
เอาลง
เอาเลยนั่นน่ะเออเร็ว
ยิง
ยิงยิงเลย
ดีให้มันดมบ้าง
ไอ้ป้าป้า เปลี่ยน เฮ้ย
เข้าเลยมาวินมาวิน
เออไป ดี
ยิงเลยแล้วลูก
โอ้ย
เกมแล้วเกม
โดนขาจังเว้ย
เออเจ็บเจ็บ
เขาเหยียบโดนขา
ไปถ้าเราได้ก็ เราได้เราได้จุดโทษเลยเราได้ปักกิ่ง อุ้ยถ้าตรงนั้นน่าจะ
โอ้ยพี่เอ๋ยเอาหมวกให้แม่หน่อย
ไม่เอาเข้าใคร ต้องให้บูมเล็กต้องให้บูมเล็ก
นักวิเคราะห์นักวิเคราะห์สามคนเนี้ย
ก็เหมือนบูมใหญ่ไง ใหญ่ถ้าใกล้ไปห้ามให้บูมใหญ่
เอาได้อะ
นี่เห็นไหมขนาดนี้มันก็เล่นแรงนะพี่พาน
ไม่เขาต้องดูว่าลูกมันอยู่กับใครถ้าลูกอยู่กับเขาเราก็ ขอบคุณค่ะ
ข้าวก่อนดู เล็กกว่าสี่แปดอีก
มาวิน
เอาเร็วเอาเอาเลยเออ
กี่เหรอ กี่เหรอ
กีกีกีเล่นกลางนะ
ฟังลูกฟังโค้ช
วิน วินเล่นหน้านะกาอุ้มนะ
เอองานนี้มาเตะขาโดยเฉพาะเลย
เออมันเตะขา มันโดนขาเพราะเขาตัวใหญ่อะ
เออแล้วมันเตะ ใช้เตะขาไม่เตะบอลหนูนะ
คือเขาเข้าบอลไม่เป็นไงแล้วมันโดนขาเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำแพงเฮ้ยถอยกระจายหน่อยกระจายหน่อย
ไอ้เซฟระวังเขายิงนะเซฟ
เออไปเร็ว
ไปเร็วลูกเร็วมาวิ่ง
สอง
เร็วสอง
อุ้มขึ้นไปดิอุ้ม
สอง
เฮ้ย
สอง
เออเจ็บ
ไปไปอย่าแย่งกัน
ไอ้คีแม่ไอ้คีแม่ไอ้คีแม่
เอาแล้วเกี้ระวังต่อกัน
เจ๊
โอ้ยเบิ้ล
ไป
อย่าช้า
เร็วเร็วต่อเกี้เออสองแล้วนวดอุ้มแล้วเร็ว
ไป มาวินไปเลยมาวิน
ปั๊บ
โอ้ย
อย่าเตะขา
เห็นไหมตายแล้วเด็กเจ็บ
โอ้โห โอ้โหอะไรวะเล่นเล่นสกัดดาวรุ่งเลย
ไอ้กีไอ้กี
ไม่เจ็บหรอก
ไอ้เกยิง
เขาตัวใหญ่ไงน้ำหนักเขาแรงกว่า
ไอ้กีไอ้กี
ให้เก
เก๊เก๊
เอาไงเรา
ไปช่วยแล้ว
กี ยิงเลยนะ
ยิงเลย
ยิงเลยครั้งเดียว
ยิงยิงเลย
ไอ้เอาอ้อย กีโด่งๆนะ
โดงอย่าโดงมาก
อย่าดมมาก
เดี๋ยวข้ามคาน
อย่าเข้าขาดด้วย
เข้าเลยเข้าเข้า
เรียบร้อย
เก่งลูกเก่ง
หลุดโกไปนิดนึง <laughs> มาดีใจ
เฮ้ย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 เดี๋ยวฟันศอก ตัวสำรองนี่เดี๋ยวมันไล่ออกข้างนอกเลยเนี่ย อ้าวไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระจายหน่อยดิ พี่ ไอ้พี่
พี่
บางคน
พี่
บูมบูมออกมา
เว้ยบางคน
ออกไป
ข้าง
ลูก
นู่น
ปั๊บปั๊บ
แล้วสี่คนเลยนะ มันจะการทำกำแพง
ไปเลย
เดินเลย
เข้าเลยเออไล่เลยมาบินสอง
เออมาเวนสอง โอ้ยเล่นเสียบหลังตลอดเลยอ่ะ
เอาอีกแล้ว
เอาไปเลย
ไอ้ปั๊บไอ้ปั๊บปั๊บโยนไปนี่ปั๊บโยนไป
เออ
เดี๋ยว
โอ๊บโอ๊บ บูม
เร็วหน่อยลูกเร็ว
แจกใหม่เลย
ปั๊บโด่งนะ พี่เอ้ย
ปั๊บ
ไอ้กี้
โดง
มาดิ กี้ ยืนตรงกลาง ตรงกลาง
เออตรงนั้นแหละ สับสนเปล่าหน้ากับกลางกีตอนแรก
มันเยอะเลยไม่รู้
เยอะ
เข้า เอาตีแล้ว
น่ะ คิม
กิน
โอ้ยหมา
กินข้าวน้อย
เมื่อวานเป็นพ่อสวยมาก
ไม่น่าเข้านะคิม
ออกแล้ว
ไปรับบอลแล้ว
ไอ้ปั๊บ อยู่ตรงไหนมึงอะ
มันคือมันเหมือนสนามแค่ครึ่งเดียวทางนู้นนะจริงๆมันถึงนี่เลยนะ
คิมแล้ว
คิดว่ามันแค่นั้นไม่ใช่ มันแค่เล่นอยู่แค่นั้น
เข้าดิ
กว้างจัด
เข้าดิช่วยแล้วคิมระวังช่วยกันแล้วคิม
ไอ้ปั๊บตัวหลัง
เอา เออกี่แล้วเปิดเอาขวา ส่งขวามาอุ้ม
ไปเลยอุ้มมา
อุ้มไปไปไปช่วยกันเลยอุ้มเร็วอุ้มเร็วเข้าไปช่วยอุ้มหน่อยเร็วช่วยเร็ว
ปั๊บเหรอ
บูมไปบูมไปบูม
อุ้มเข้าไปอุ้มเข้าไป
ไป
อุ้มแล้วเข้าไป
โอ้ย
พี่เลยอ่ะเจ็บอ่ะ
อาจารย์ เดิน
เออใจเย็นใจเย็น
ปล่อยปล่อย
ไม่ต้องไม่ต้องอูดอูดท้อง
เฮ้ย นั่งอย่างเดียว
ฟังแล้วแต่กรรมการไม่ได้เกี่ยวหรอก
เอาให้เข้า
ไม่เป็นไรลูกเอาลูกที่สามเร็ว
เข้าไปยืนบังประตูดิยืนอะไรข้ามเส้นนะเรา เข้าไปในประตูดิ
เข้าก่อนเร็ว เอาเลยมาบินมาบินลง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 
นี่เดี๋ยวยิง
ยิงเข้าเข้า
เตะมุมเตะมุมเตะมุม ออกข้าง ไม่ได้ปัด
ปั๊บทางขวาไปเลยลูกเอ้ย
เร็วเร็วมา
ให้วินเลย
สองสองลูกไอ้แฮนด์บอลตาตา
ไอ้จี
กลางประตูน่ะ
เกะแฮตทริกไว้เกะ
เก๋เก๋เก๋เอาอีกลูกนึง
แฮตทริกแฮตทริก
เข้าไปยืนหน้าประตูดิ
จี
เกะ
ประตูดิ
จี
ไอ้ปี้เข้าไป
โอ้ยลงลงไปเส้นไป
อย่าเข้าคานนะ
กีตั้งใจลูก
เข้าไปหน้าประตูดิ
เอาเสียบคานไว้
เข้าแล้วเข้าแล้ว เฮ้ยเข้าโอ้
เข้าได้
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วเร็วอุ้ม
มันไปบังเขาอะดิเขาไม่ให้บังอะ
กีตามกี กีตาม ตามเร็วเข้า เออมาเร็วเร็วล็อกล็อก ทิพเข้าช่วยดิ เข้าคนหนึ่ง เข้าเร็วเร็วเร็ว
ไปเปลี่ยนไปเรียกมาคุยเรียกออกมาคุย
ไม่เป็นไรลูกเอาใหม่เอาใหม่
ปั๊บ อยู่ตรงนี้ไม่ต้องขึ้นไปไหนนะ
ไปดิไปดิไป บูมไป
อ้าววิ่งข้ามทำไมล่ะลูก เก็บเข้าเลย เออ
เออไป นี่สอง
พี่ไป
สอง
เออ
ทีมเข้า เออปั๊บแล้ว
ไอ้อุ้มไปไหนอ่ะ
ไอ้ไว้ไอ้ไว้